อ่าสวัสดีครับคุณพ่อสุมิตรเป็นยังไงครับประทับใจวอกับดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับ
ครับครับ โอ้ดีจัง
งั้นบอครับ
ประทับใจครับ
อืมหักง่าย
หักง่ายฟักง่าย
ครับ น้ำหนักดีป่ะครับพ่อตา
โอ้ก็ดีอยู่ครับ
ปีหน้าใส่ต่อบ่เนี้ย
สายสายเนี่ย
อ่าเป็นยังไงครับคุณแม่วันนี้มาหักข้าวโพดดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้า
ง่ายอยู่
ครับหักง่ายเนาะ
จ้ะ
ซี่สวยบ่
สวย
โอ้ ได้จะคุกแล้วนะครับมื้อนี้
โคตรจะกุ้งเลยละ สี่ห้าหกกุ้งเลยแล้วว่า
ปีหน้านะครับปีหน้าอย่าลืมนำมาใช้นะครับ
จ้า
อ่าสวัสดีครับคุณพี่ เป็นจะไหนครับ
ดีอยู่ว่า
ดีอยู่หักง่าย
เอ อครับได้ยินว่าคุณพี่ก็เป็นผู้นำมาใช้คือกันบอกเก้าเจ็ดเก้าเนี้ย
มิน
เอาไปปลูกจะหุ่งครับ
สาม
สามหุ่งได้ผลผลิตจากตัน
ได้สิบสี่สิบห้าตัน
มาดโหได้ไล่เฮะ ประทับใจบ่ครับกับเก้าเก้าเจ็ดเก้าพันนี้เนี่ย
ประทับใจ
เออดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้าเยี่ยมบ่ครับ
เยี่ยม แน่นอน